สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตู้เต่าบินนะคะ ตู้นี้เป็นตู้ที่ใช้เสิร์ฟกาแฟสด น้ำหวานโซดา น้ำเปล่า โซดา หรือแม้กระทั่งน้ำอัดลมนะคะ ไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นก็ทำได้หมดค่ะ แม้กระทั่งน้ำปั่นก็มีนะคะ อันนี้เริ่มต้นที่ 20 บาทค่ะ สามารถจ่ายได้ด้วย QR code หรือว่าเงินสดนะคะ จะเป็นแบงค์หรือหยอดเหรียญก็ได้ แล้วก็มีเงินทอนคืนให้ค่ะ เลือกได้ว่าจะเก็บไว้ใช้ในระบบต่อ หรือว่าจะรับเงินทอนเลย อันนี้นะคะเขาก็จะบอกเลยว่า รับเป็นอะไร โกโก้ร้อน กาแฟร้อน กาแฟเย็น มีระดับความหวาน จะเพิ่มช็อตก็ได้นะคะ มีหลอดและมีฝา ใครจะรับก็ได้ ไม่รับก็ได้ แต่ปกติแล้วอ้อมรับตลอดเลย เพราะถือว่าเราจ่ายตังค์ไปแล้วเนาะ น้ำแข็งก็มีนะคะ คิดว่ามันเลิศมากๆเลย และ 24 ชั่วโมงเราสามารถลงมาใช้บริการได้ถ้าน้ำไม่หมด ถ้าน้ำหมดเขาก็จะขึ้นป้ายบอกค่ะว่าน้ำหมดนะคะ ดูสิ แต่ต้องระวังควบคุมน้ำตาลกันนิดนึงเนาะ อ๋อ ลืมบอกไป แม้กระทั่งเครื่องดื่มชูกำลังเขาก็มีให้ค่ะเพื่อนๆ มันดีมากเลยนะเนี่ย